ฮัลโหล มื้อนี้อยู่ท้องไร่ท้องนาคือเก่าอ๋อแดดโคตรแฮง ท้องไร่ทุ่งนา อ่าตามที่ชีวิตของคนเสียเนี่ยคือแบบว่า โอ้คนเสียเขาดำนางามก็สิให้เบิ่งเขาดำนาเด้อ เบิ่งหน้าเขาเจ้านี่เขาดำนาแบบเพียงกิ๊บอยู่ เบิ่งนะ เป็นร่องเป็นร่องมันอยู่จ้ะ นับถือกู ดำนาโคตรเพียงเลยเป็นแถวไปอยู่ หอยหอยหอยเก็บหอย ว้าวหอยเน่า หอยปัง หอยปังบ้านข่อยเขาเอิ้นหอยแดงก็นี่ เบิ่ง นากับเจ้า บ่ได้เป็นนาไอ้ดินเพียงคือบ้านข่อยก็เป็นนาแบบ คือกับขันคันไดนี่ เป็นลันเป็นลันขึ้นไปพูนาเขาเฮ็ดอยู่ภูฮะเขาบ่ได้เฮ็ดนาดินเพียงคือเจ้าข่อย เบิ่งนี่ สวนมันต้นอยู่หลัง แล้วนาก็อยู่นี่ ลมโคตรเย็นเลย ท้องนาก็เจ้า เขาโคตรงามเลย นี่คือหน่อไม้อยู่อยู่หน้ากระเจ้า อ้าวหน่อใหญ่หน่อพอดีแกงแซ่บจังเลย พอดีแกงแซ่บ เนี่ย เฮ้ย มันหน่อไม้โคตรหน่อใหญ่เลย สะออนหน่อไม้ เด็กน้อยเล่นน้ำ นี่คือหน่อไม้หวาน เด็กน้อยบอกเมื่อกี้นี้หน่อไม้หวานตัวนี้ หน่อหน่อไม้หวานมันเป็นแนวนี้เอง หาสิเคยเห็นคือเดียวบ่เคยเห็น <laughs> กอน้อยๆหนึ่งกอกอบอลใหญ่ โอ้สะออนกอหน่อไม้ก็ได้วะ กองอะกองงาม สวนเนี่ยวะแบบตุ๊กโกหาเมียน มีหนอ เขากินหน่อไม้ทั้งที่เขาไม่ได้กินหน่ออยู่นอกคือเขา อยู่บ้านข่อยก็ บ้านข่อยก็สิซับเอาแต่หน่ออยู่พี่อยู่นอกพี่ ผมไม่ได้ซับเอาอยู่ทางในแต่ทางบ้านนี้เขาซับกินหน่อไม้ทางในกอเนื่องจากว่ากอมันสิได้บางๆกอมันจึงบนหนา เวลาตัดเอาลำมันมันจึงบ่ยาก มึง กอมันคือใหญ่ แล้วก็บางมันเข้าไปง่ายหาง่าย จะเอาคนมัน ยุงกิน เราข้ามไปหากินอยู่
อุ้ยมันอยู่ตกไข่น้ำตะปุย
เฮ้ยน้ำเลิกไปเลย บ่เลิกดอกน้ำนี่ ตื่น
อันนั้นหูดัง
เห็นกันขามัน <laughs> พอทาเราข้ามไปหากิน หมาก็ค่ะมันนะ เฮ้ยหมาสิลอยข้ามได้ดิ น้ำมันไหลมัน ข้ามได้แล้ว บ่หนาวเด้อาบน้ำจักหน่อย บ่หนาวเด้ อาบน้ำค่ะบ่หนาว บ่หนาว
เย็นหน่อยแน่เออเย็น
เย็น อย่าละ คืออย่าซะ ว่าเย็นคืออย่าละซะ คือบ่อาบต่อ น้ำขุ่นฝนมันตกเมื่อคืนนี้ ฝนน้ำตกแล้วน้ำขุ่น แต่น้ำมันเย็นแท้ก็ เย็นน้ำมาเย็น น้ำเย็นค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกัน คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบาย